เที่ยวต่อไปนะครับเป็นการชิงชนะเลิศเที่ยวแรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างสิงห์อุบลหนึ่งครับ ร่องน้ำสีน้ำเงิน นาวาเทพนั้นในร่องน้ำสีแดงครับท่านผู้ชม เอาละครับมาถึง คู่ชิงชนะเลิศเที่ยวแรกแล้วครับ
เอาละครับมาดูซิว่า พยัคฆ์ร้ายจากมังกบุญมาเจอยอดคนจากจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมจับมือประสานใจทีมงานจากท่าตูมสุรินทร์ร่วมด้วยมาดูเที่ยวนี้ เซียนจะอยู่รูหรือว่าหมูจะอยู่ตึกมาดูกันครับ เอาละครับฝีพายจากสุรินทร์เจอกับฝีพายจากอุบล มาดูสิว่า อีสานใต้กับอีสานใต้ใครจะไปใครจะอยู่กับเที่ยวนี้
เมืองปราสาทขอมเจอกับแดนแห่งธรรมะ โอ้โหเอาละครับท่านผู้ชม บักล่าอย่าตากแดดนะลูกเดี๋ยวมันจะเป็นไข้ ตอดเข้าร่มด้วย เนี่ยมึงเป็นพ่อกูบอกมึงขึ้นมาบอกสิ
เอาตอนนี้กำลังจมพายแล้วครับออกมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับออกมาไม่หลีไม่หลงไม่ขอจะช้าจะพยายามจะช้าอยู่จะกับรอบชิงชนะเลิศสุดแสนจะประเสริฐเลิศล้ำใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีนี้สมศักดิ์สมศรีสมบารมีสมกิจถูกชิงชนะเลิศเที่ยวนี้เอาไว้เอาละว่าเที่ยวนี้มาที่ว่าใครจะไปใครอยู่เหลือนี่ลงน้ำแดงในน้ำผมนาวาเทพเจอใครไม่เจอนะมาเจอกับสิงห์บุตรเริ่มใส่กันมาจะ กันมาแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมมาดูแล้วไม่ธรรมดาแล้วใส่กันมาแบบน้ำแตกกระแสกระเซ็นเนี่ยกระจายกลายเป็นหมอกหมอกไกลๆเหมือนตะขาบเดินจิมบินอยู่เหมือนน้ำแล้วว่ายังไงว่ายังไงครับว่ายังไงได้นาวาเทพอยู่ร่องน้ำสีแดงกับสิงห์อุบลหนึ่งคู่ที่สูสีสูสีกันมาไม่มีใครยอมใครแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละไว้เอาว่าตอนนี้มาดูที่ออกบอกได้ว่าขยับไปขยับอยู่ใส่กันมาจะนี่มาหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายและสุดท้ายก็
รั่ว
เข้าเส้นชัย
ตบมือพี่น้องชาวเรือทั้งคู่นะครับสุดยอดครับ
อันเบิ้งด้วยตาเป้าบางหันนางว่ามันเฮียบ้านนางสนานะ
เนี่ยบ้านนางตัวสนะว่างั้น
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือรอบชิงชนะเลิศเที่ยวแรก ระหว่างเรือดีล่องน้ำแดงครับนาวาเทพพบกับเรือดีที่ไม่ธรรมดาครับมีนามว่าสิงห์บุญร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับคณะกรรมการเส้นชัยครับร่วมมือ ประสานใจตัดสินให้เรือที่อยู่ล่องน้ำสีแดง นาวาเทพเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวแรก
ขอเสียงตบมือให้เรือคู่นี้หน่อยครับสุดยอดครับ ขอบพระคุณนะครับพี่น้องชาวเรือ
สิงห์อุบลนายแน่มาก นาวาเทพนายก็แน่มากขอชื่นชมและยินดีทั้งสองลำด้วยให้เวลาพักเหนื่อยประมาณ10 นาทีครับ
คู่ต่อ